Drop it.
你们好สวัสดีนะคะลูกสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนของเหล่าซืออีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งนะคะ เหมือนเดิมเลย ในการเรียนภาษาจีนรูปแบบของออนไลน์ของเรานะลูก อ่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องป .หนึ่ง เรียนเรื่องอะไรบ้างจำได้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ย มีใครทบทวนบ้างหรือไหมคะ และในส่วนงานค้างอ่ามีใครยังไม่ส่งหรือเปล่าคะ ยังไงก็รีบๆทำมาส่งเหล่าซื้อด้วยนะ เหล่าซื้อรอให้คะแนนอยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะลูกเราก็มาเรียนเนื้อหาต่อเนื่องกันเลย โอเคก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะลูกนะ เรามาลองทบทวนกันก่อนเลยดีกว่าเนื้อหาของเราที่เรียนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของตานยื่นหมูตานยื่นหมูแปลว่าสระเดี่ยวถูกต้องไหมอ่า ซึ่งสระเดี่ยวมีทั้งหมดหกตัวใช่ไหมคะลูกอ่ามีใครลืมหรือยังที่เราซื้อสอนไป อ่ามีตัวอะไรบ้างออกเสียงยังไง เอ๊ะลืมหรือยังนะ การบ้านเราซื้อก็เคยให้ไปแล้วนะคะเป็นแบบฝึกหัดเนาะนักเรียนก็บางคนก็ส่งมาแล้วเนาะ โอเคนะลูกหลังจาก นั้นเราก็เรียนเรื่องของ双韵母双韵母แปลว่าสระผสมซึ่งสระผสมมีทั้งหมดสามสิบตัวนะลูกนะสามสิบตัวซึ่งมันเยอะมากๆอ่าเรามาลองทบทวนกันอีกสิสระผสมมีสามสิบเสียงแบ่งได้สี่กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนำหน้าด้วยเสียงสระอากลุ่มที่สองนำหน้าด้วยเสียงสระอีกลุ่มที่สามนำหน้าด้วยเสียงสระอูและกลุ่มที่สี่ออกเสียงว่ายีเนาะที่นำหน้าด้วยสระอีอ่า และวันนี้นะลูกนะเราต่อเนื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราผสมคำที่ขึ้นต้นด้วยสระอาวันนี้เรามาผสมคำต่อเนื่อง ด้วยคำอ่าด้วยสระ ที่ขึ้นต้นด้วยสระอาแล้วก็สระโอกันเนาะอ่า เรามาดู คำแรกกันเลยนะคะ อ่าตัวนี้นะคะสระผสมตัวนี้ออกเสียงว่าสระอัง อังนะคะ อังอ่าเรามาลอง ผสมผันกับ พินอินดูสิ ตัวแรกเลยนะคะตัวปัวนะลูกปัวอังปัง ปัวอังปัง พัวอังพัง พัวอังพัง มัวอังมัง มัวอังมัง อ่ะหลังจากนั้นเหล่าซือก็ได้ยกตัวอย่างเป็นช่างสือหรือว่าคำศัพท์มาให้นักเรียนดูเหมือนเดิมนะลูกนะ อย่างเช่นคำนี้นะลูก มัวอังมัง มังมังมัง มังกัวนะคะคำนี้อ่านว่ามังกัวนะลูก เมื่อเราผันเสียงกับวรรณยุกต์แล้วเราก็จะอ่านออกเสียงว่ามังกัวมังกัวแปลว่าอะไรคะ เห็นรูปภาพด้านซ้ายมือ อ่ามะม่วงนะคะลูก โอเค ตัวต่อมา จะเป็นสระ ขึ้นต้นด้วยสระโอและอ่าแต่ตัวนี้ คือ สระ อัวนะคะ โอ อู อัวนะลูกสะกดเนาะอ่าสระโอกับตัวอู เมื่อรวมกันเนาะจะอ่านออกเสียงว่าอัวนะคะสระอัวนะอ่ะเรามาลองผันผสมกับพินอินดูสิตัวแรกนะเราซื้ออ่านสองรอบเหมือนเดิมนะ ปออัวปัว ปออัวปัว พออัว พัว พออัว พัว เต อัว ตัว เต อัว ตัว อ่าเหมือนเดิมเรามาดูคำศัพท์นะที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะตัวนี้นะคะออกเสียงว่า ตัวตานะลูกอ่าตัวตานะอ่าตัวตาแปลว่าอะไรนะ ตัวต้าเป็นการถามอายุที่แปลว่าอายุเท่าไหร่นะคะตัวต้าคำนี้เราซื้อเคยอธิบายให้ฟังแล้วตั้งแต่ช่วงคลิปแรกๆเนาะยังไงก็อย่าลืมจำด้วยนะอาจจะมีออกข้อสอบนะ อ่าทุกคำศัพท์เลยนะคะที่เราซื้อเคยออกนะยังไงก็กลับมาทบทวนด้วยนะมาเลยนะคะตัวนี้คือสระองนะคะออกเสียงว่าองนะลูกนะอ่ามาฟังเหล่าซือลองสะกดให้ดูก่อนเลยนะคะตัวแรกออกเสียงว่าเธอองทง พัว องพง เลอองลง ฟัว องฟง อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจไหมลูก อ่านไปตามเหล่าซื้อได้เลยนะ อ่าแล้วมาลองดูคำศัพท์ที่เหล่าซื้อยกตัวอย่างมาให้ อันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ อันนี้คำศัพท์ใหม่ คำนี้อ่านว่า เลอองลงใช่ไหมคะ ลง หลง หลงนะคะ คำนี้ออกเสียงว่าหลงนะลูก หลงแปลว่า มังกรนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้วนะคะ วันนี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ใหม่ๆอ่าวันนี้ได้คำศัพท์ใหม่มาหนึ่งคำยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะ รวมทั้งคำศัพท์เก่าๆนะคะ เหล่าซืออาจจะมีควิซสอบเก็บคะแนนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะลูกเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองใน Google Classroom ให้เรียบร้อยนะคะ และหากใครมีอะไรงงสงสัยในเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีไลน์ส่วนตัวเหล่าซืออยู่แล้ว ก็สามารถทักมาคุยกับเหล่าซือได้นะคะลูก และถ้าหากว่าใครไม่แน่ใจ ว่างานเราที่เหล่าซือสั่งไปเนี่ยครบหรือไม่ครบยังไงก็ทักมาคุยกับเหล่าซือได้นะ หรือใครมีอะไรสงสัยมีปัญหาอะไรนะคะ ยังไงก็ทักมาคุยกันได้เนาะเหล่าซือก็เราเราจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เหล่าซือเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะคะ ด้วยการปรับรูปแบบการเรียนใหม่มาเป็นการเรียนรูปแบบของออนไลน์เนาะมันก็ยากที่จะเข้าใจเนาะในบางบางคนก็ไม่สะดวกที่จะใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ยังไงมีอะไรปัญหาอะไรก็สามารถทักมาคุยกับเหล่าซือมิ้งได้นะสำหรับการเรียนของภาษาจีนนะคะ เหล่าซือยินดีให้คำปรึกษานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ